สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมื้อนี้จะไปตามหวยปริศนาปู่ให้เนาะค่ะ ที่เจ๊แดงคุยไว้มื้อนั้นกับพ่อครู่เนาะเข้าไปมื้อนั้นมากับดอลลาร์ Channel ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เอาข้าเจ้าเว้าอยู่ได้ว่า <laughs> สวัสดีว่างพวงมาลัยสวัสดีโอ้ย
<laughs>
ถ้าขับตัวใด20นึงเนาะ
ครับ20ครับตอนนี้
เขาซอยเขาซอย
เขาซอย
บ่ได้ขับเร็วค่ะ เข้าบ้าน มาตั้งแต่เช้าแต่ตี 5:30นึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าวมาแวะซื้อ อ้าวผลไม้ยังบ่ทันกีบซื้อดอกบัวนำเขามา ว่าสิมากีบเอง ว่าสิกีบมานำทางลืมจำเอา บ่ทันถึงวัดเพิ่นดอกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสิได้มาตัวใดเฮาบ่ได้ทายค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ทายแต่ว่าสิเอาคำเว้าหรือเพิ่นกิริยามาเว้าสู่ฟังเนาะ สิแปลออกมาได้ตัวใดเนาะสิมาคุยให้ฟังโซให้ฟัง สิมาบอกสิมาสื่อให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดหรือฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ สิได้บ่ได้ก็ฮู้กันมื้อนี้ละ <laughs> มาก็ได้จัดดอกไม้กีบดอกบัวเองค่ะท่านผู้ชมจัดเองมื้อนี้หลาย หลายอันคู่แก่กันนะ
มาก็มาจัดดอกไม้เองค่ะท่านผู้ชม
5-6 คู่ จัดผู้เดียวโอ้เก่งแต่เจ๊แดงแหม
เจ้าจัดจั่งใดบ้านเขาเจ้า แต่ว่าเจ๊แดงมาเก็บบัวซื้อมาแต่ตลาด
เนาะ แม่ออก <laughs> บาดบ้านเพิ่นบ่มาเจ๊แดงก็จัดเลยเพิ่นมารุ่นเนาะเจ๊แดงมาฮอดก่อนแต่เช้าเลย ค่ะ
บ้านเพิ่นจัดจั่ง
เป็นจั่งใดล่ะตุเจ้าว่าตัวใด
ต้องถามผู้นี้
<laughs> ถามผู้นี้ผู้มาบ่อย เพิ่นว่าตัวใดแม่
ต้องถามยังแหลมตะค้อน
เอออาจารย์ จะว่าตัวใด จะว่าตัวใด
เพิ่นคือบ่ใหญ่ๆกันเนาะ
ฮะ ยากบ่เที่ยวนี้ ยากบ่
เลขหลักเก่า ตามเบิ่งว่ามันเป็นเลขหลักเก่าอยู่เด้มันเป็นหลักเก่าอยู่เด้
เอาเพิ่นก็บอกเป็นตัวบ่แม่นบ่
โอ้ย
ฮะ
มันก็บอกบ่ได้เด้
บ่
<laughs> บอกบ่ได้
ตามผู้เคยมาเอาสิว่าตัวใดเอา
เออ เพิ่นบ่ได้เว้าไปสู่เด้แต่เก่าเพิ่นสิเว้าพิงหลักเด้
ฮะ
แล้วส้มสองหน่วย
ฮะ
ส้มสองหน่วยเพิ่นให้
สมสองหน่วย
เพิ่นให้หลักมาเพิ่นให้หลักมา
แต่ว่าตอนแม่ป้าเข้าไปที่แรกเพิ่นเว้ากับคนที่อั่น
อืม
ตุเจ้าว่าท่านได้ยิน
อืม
ไปเข้าไปอยู่นำกลุ่มผู้อื่นเพิ่นบอกกลุ่มอื่นนั่นว่าจานสองใบ
โอ้ให้หลักสอง
ฝันดีบ่เพิ่นว่านั่นน่ะ เอ้ยเพิ่นถามปู่ว่าฝันดีบ่ ก็ฝันดีดิฝันได้เห็นได้จานสองใบว่าซั่นเพิ่นว่าเนี่ย
เออเพิ่น
บัดตู้เจ้าเข้ามาเพิ่นว่าส้มสองหน่วย
ให้รักสอง
ฮะ
เพิ่นให้รักสอง
บ่
เพิ่นให้รักสอง
จานสองใบข้อยก็ตีใส่72 27ฮะ
บ่แล้วเพิ่นให้จานสองใบ
หรือสิ 20บ่
แม่นอยู่มีโอกาสเป็น72 20แล้วก็28จานสองใบมันประกบกันสมสองลูกก็28ด้วยกันนะ
อืม
มันจะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ
เออ
คันคนตีเป็นนะ
สม ตอนเพิ่นบอกอันเพิ่นถามว่าอัน ฝันดีบ่อาจารย์ว่าซั่นเด้ ฝันดีอยู่ฝันว่าได้จานสองใบว่าซั่นเด้
เพิ่นให้รักสอง
บั
บัดสับเลยรักสอง
ดตู้เจ้าเข้าไปแล้วเพิ่นว่าส้มสองหน่วย
นั่นล่ะ
มันสิเป็นหยังข่อยปึก
รักสองรักสองเขาก็รูดรักสองเลยเนาะ
ฮะ โอ้สิให้รูดเลยบ่
ความจริงมันก็รูดละถูกต้องกัน
เจ้าว่าสิเป็นบนเป็นล่าง
หารักหน่วยบ่ได้
งวดก่อน22ออกบนเนาะ
เอา
เพิ่นยกมือสองนิ้ว
วันนี้มัน ก็อยู่บนไปคือเก่าด้วยล่ะ
อยู่บนคือเก่า หลักสอง
ถ้ามันอยู่มันก็อยู่สองเลยเนาะ
28บ่
มีแต่28กับ25เขาเด้อ
28กับ25ส้มสองหน่วยสิว่าเป็นศูนย์บ่
เพิ่นให้รักสองซื่อ
ไอ้คำที่บอกเป็นโตล่ะคำที่เพิ่นบอกเป็นโตนั่นดิ บ่เอาบ่
มันส่วนมากมันสิบ่นั่น
เออ
เพิ่นสิเว้าอันอื่นถมมันนะ
เพิ่นบอกจังซี่ท่านเพิ่นเว้าแนวอื่นถมบ่
เพิ่นสิถม
เพิ่นเว้าจังซี่ท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ถ้าเพิ่นให้รักจังซี่เมื่อกี้ก็เพิ่นก็ให้รักนี่ คือกันเห็นบ่ ที่มันเว้าเพิ่นก็ยอมรับออกมาแล้วบัก
จานสองใบ
อันนั้นสองใบอันเห็นบ่
เออเพิ่นยกมือให้สอง
เพิ่นนั่นแหละคันมีสองเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋
งวดก่อน
ไอ้ดิโพ สองขวด เพิ่นก็ถ้ามันสิเป็นเพิ่นก็บักออกมาเลย
อืม
เพิ่นก็บอกออกมาเลยเอ้า ดิโพใส่ขวดโอดิโพสองขวดใส่จานเพิ่นก็ให้รักสองปั๊บโลดมันบ่มีเปลี่ยนนี่ล่ะ
เออ เออ เออ
จังซั่นแล้วเห็นบ่
เออ
นี่ล่ะที่ถ้ามันสิมีเพิ่นสิบอกแม่เพิ่นสิบอกออกมาดอก
จะว่าข่อยว่าเพิ่นว่า
มันสิผิดปกติ
ฝันว่าได้จานสองใบเนี่ยข้อยก็ตีใส่72 27จานนั่นก็เป็นเจ็ดคิดว่าสิเป็นศูนย์อยู่บ่
ก็แล้วแต่สิคิด บัดนี้เพิ่นก็ว่าสมนะมันเลยมาตัดตัวนี้ออกไปซะ
ส้ม ส้มสองหน่วย
ก็เพิ่นให้รักสองความหมายมัน
แต่เพิ่นให้สองแท้ๆ
เพิ่นให้รักสอง
เออข่อยว่าส้มสองหน่วยสิเป็น20บ่ สิแม่นอยู่บ่
มันก็เป็นไปได้ คันผู้มักศูนย์
บัดคำที่เพิ่นว่าวันที่11เป็นบุญเพิ่น
11 12 ก็เป็นบุญของเพิ่นแหละ
เป็นบุญ
ก็บ่ได้เพราะมาทับกับของเพิ่นอีหลี
เออ เพิ่นมาทับเพิ่นบอกได้อท่านผู้ชมเพิ่นว่า 11เพิ่นเว้ากับคนนั้นเพิ่นก็บอกว่าวันที่11เพิ่นบอกเฮาก็ว่าวันที่11
เพิ่นก็ว่าวันที่11 12 11กับ
11 12 เด้อเพิ่นว่า
12 ไปตรงกันอยู่หุ่น
อย่าลืมเด้อครับ
เออเพิ่นยังว่าอย่าลืมเด้ออยู่
อันนี้ก็น่าคิดอยู่เด้
17 12 อย่าลืมเด้อครับ
เออ แสดงว่าเที่ยวนี้มันก็สิได้แปลออกมาหลายตัวตัวซั่น
สี่
แปลกอยู่เด้ตามฟังเว้ากันฟังความเพิ่นเว้า
เออ เออ
แต่ว่า
สิได้แปลออกมาหลายตัวเด้เนี่ย
เลขข่อยคันเป่านี่ ข่อยเห็นแต่11ตัวนี้
11คือปูตุดงแหละมันบ่
เป็น11คันเป่า เพราะว่ามันหนีตัวนี้เนาะ
เพิ่นเอา11มาทับก็คิดว่าเพิ่นบอกเลข11เด้
ครับ
เพราะว่า
เออ
เพราะเพิ่นบอก11 12
เออ
ถ้ามันหนีมันจะเป็นตัวนั้น
ครับ
อืม
คือจัง26 62อัน มันเป็น22
อืม
มันสิกำขึ้นกันนี่สิ
อืม
ตามเบิ่ง เลขจริงๆมัน
เพิ่นว่าอยู่
บนก็ล่างมันซิ่งกัน
เพิ่นว่าอยู่คันเลขออกมาตัวเจ้าแปลถูกปานหยังว่าซั่นโอ้ยก็แม่นแล้วปึกผู้ขาแปลบ่ได้เด้อก็ว่า เออ กลับแล้วแม่นบ่ ไปขอบคุณหลายๆก็ซื้อตัวใดบอกหน่อยเด้อ ไป จ้าจ้า เอาจังซั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม สิเป็นอีหยังล่ะ ดอนแปลว่าตัวใด
28
28
ครับ
ที่แรกเพิ่นว่าจานสองใบเด้
นั่นอาจารย์สองใบก็คือมีโอกาสเป็น27 28บางคนก็สิแต่เป็น0นะครับ20
บัดนี้แต่ว่าคำเพิ่นว่าเพิ่นบอกเป็นตัว70นั่นเด้
อัน708อะผมยัง ว่า เพิ่นเว้า
ก็ต้องซื้อคือกันเด้
อาจสิกลบเกลื่อนนะครับผม
อาจสิกบเกลื่อน
เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเพิ่นบ่บอกเป็นตัวเดะ
เพิ่นบ่เคยบอกเป็นตัวจักเที่ยแต่นี่เพิ่นบอกเป็นตัวว่า70ก็ว่ามันต่ำก็เอาอันขึ้น80เพิ่นว่าเนาะ
ครับเพิ่นมีแต่บอกเป็นปริศนา นั่นล่ะเพิ่นเว้าในลักษณะเห็นบ่พวกเราตีบ่เป็น
เออ
เราตีจานสองใบกับส้มสองหน่วยบ่เป็น
บ่เป็น
ครับเพราะว่าคันเอาประกบกันมันสิเป็นหยัง
อืม
จานสองอันเป็นเลขหยังครับ
จักแล้วเลขหยัง
เลขแปด
เลข8
ส้มประกบกันก็เป็นเลขแปดอันนี้ก็คือเพิ่นก็เลยเว้า708ขึ้นมาให้
อืม
แต่ว่าสองน่ะเพิ่นให้แท้ๆครับ
สองน่ะแน่ๆสองแน่นอนเนาะ
ครับ ครับ
สองแน่นอนค่ะท่านผู้ชม
สองเพิ่นให้แน่นอน นั่นล่ะที่ผมว่าสองเพิ่นให้แน่นอน
สองเพิ่นให้สองหลักสองแน่นอนนี่
ครับแล้วบัดนี้
สิเป็นสองหยัง
70แล้วก็8อาจสิเอามาจับใส่
เออ
นี่คือความหมายเพิ่นให้มาอันนี้คือผมตีตามหลักของผมนะครับ
เออ
ผมก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิตีจั่งใด
เอาให้ท่านผู้ชมตีเอาเนาะ
ครับไปตีเอา
เข้าไปที่แรกว่าฝันดีฝันว่าจานสองใบ
ครับจานสองใบ
บัดกุมบัดกุมบัดไทบ้านเฮาเข้าไปมันว่าสมสองหน่วย
ครับ
เออบัดนี้เพิ่นว่าเจ๊แดงเลยว่าโอ๊ยปึกแปลบ่ออกดอกปูเพิ่นว่ากะ70
ส้มสองหน่วยกับจานสอง
70คันมันนั่นก็ว่ามันสูงกับ80เพิ่นว่า
ครับกับเพิ่นบอกว่าบุญน่ะ11กับ 12 ทับกันเด้อเพิ่นว่า
เออเออเพิ่นบุญ แมนแมน
มันทับกันเพิ่นว่า
เออมันทับกัน11กับ 12 ที่แน่ๆนะ
แล้วแต่สิไปตีใส่หยังล่ะครับ
<laughs> มีสอง ที่แน่ๆนะไม่11ที่เพิ่นบอกอยู่แล้ว แต่ว่าบุญเพิ่นก็11อีหลีเด้ท่านผู้ชม
ที่แน่เพิ่นให้ติดสอง
เออ ที่แน่ๆบุญเพิ่นกับวันที่11อันนั้นถวาย12คือกันเด้มันทับกันอยู่สองมื้อนี่เพิ่นก็สิเจตนาบอกเลขละบอก
ครับ
เจตนาบอกเลข11 12ล่ะค่ะท่านผู้ชม นะ
ตรงกับปูเด้
เออ
ครับ ปู่ธุดงค์
บ่
ครับ
เจตนาเพิ่นสิบอก 11นั่นล่ะ
11 แล้ววันนี้
ฟังดูหน้าเพิ่นแล้ว
ที่ สำคัญนะครับ
ดูคำเว้าเพิ่นแล้ว
ของหวยลุงพ่อ
ตรงกับหวยลุงพร
หนึ่งของลุงพ่อเนี่ยมี21แล้วก็สองอย่างสอง
ของลุงพร เออของลุงพรมี 21อยู่
ครับ มี21แล้วก็สองอย่างอีกวะที่เพิ่น
26
ครับสอง
27 28
ครับนั่นละ
ของพ่อพร
ของพ่อของลุงพ่อนะครับ มันตรงกัน
ตรงกันอยู่11ก็ตรงกันกับปูนั่นเนาะ
มันก็เลยน่าคิด นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าออกมาจังสีสวง
น่าคิด เออแม่นอยู่เพิ่นบอกว่า
ครับ
<laughs> คันออกมายังสิตู้เจ้ายังสิสวงว่าซั่นเด้
มันสิบ่คาดคิด
เอาท่านผู้ชมแปลได้ก็แปลเด้อค่ะเด้อ
สิ่งที่คนคิดก็คือ20นะครับจาน
อืม เออ
27 นะครับจาน
เออ เออ
แล้วก็ส้มนี่ก็ ส้มนี่มันแพ้ได้หลายตัวเด้2 3 4ครับ
ส้มนี่จะน่าจะบ่แม่นอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้เด้
ครับ ครับ
เออ
มีโอกาสก็คือ20คนสิตีกันง่ายๆนะครับ
20 27
ครับตีง่ายๆครับ
12 11 12
นั่นแหละ
ออกมายังสิสวงเพิ่นว่าโอ้
มาจากที่ส่วงมันตีได้หลายอย่างครับ
ก็ยังว่า <laughs> ปึกเพิ่นก็ถามเจ๊แดงอยู่ดอก
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับสิไปตีเอาก็แล้วกันมานี่
เพิ่นก็ถามเจ๊แดงอยู่
นะครับเพิ่นให้เป็นปริศนา
เพิ่นก็ถามเจ๊แดงอยู่ว่าทำงานหยังก็เลยบอกเพิ่นตรงๆเลยแต่เพิ่นฮู้เบิดเนาะ
ครับ
เออเพิ่นฮู้เบิดเด้ค่ะท่านผู้ชมถามคนที่มาบ่ได้ถามดอกตามที่เขาเจ้าเคยมาเฮานั่งอยู่บ้าน อันนั้นเพิ่นฮู้เบิดว่าเฮา สิไปสิมา อ๋อ นั่นล่ะ ตอนที่ได้ยินว่าจาน
ครับ
ดอนเข้าไปบ่ทัน
ตอนเข้าไปได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าฝันดีว่า
ดอนเข้าไปบ่ทันเห็นว่า ฟันจานสองใบนั่นติ
จานสองใบนะผมก็ตีใส่28เลยจักคือจังไดผู้ผมจังตีใส่28
เออ โอ้ย แต่ว่าแม่ป้า ตีใส่72เออเพิ่นว่าจานสองใบ
ครับอ๋อจาน
จานมันเป็นจอ
เป็นจอนะครับ
เออเลยเป็น72 27
สิช่วงบัดนี้ล่ะเพิ่นนะ
เออ <laughs> บัดนี้ซุมนั้นเข้าไปก็นึกว่าเพิ่นสิเว้าความเก่าเพิ่นเว้าว่าส้มสองหน่วย
ครับ
โอ้ยแฮงปึกไปละปู่หั่น <laughs>
สมสองหน่วยผมก็ตีเป็น28คือเก้าบาทนี้ครับ
บ่เออ
ครับ
โอ้ยแม่ป้าว่าตีใส่20คันเป็นส้มอ่ะ
ครับ
เออ
มันสิ
20
โตที่คนบ่คาดคิดนะครับคนสิตีง่ายๆจังสองนี่
อืม
เพิ่นให้อยู่แล้วสองแต่สมนี่บางคนตีใส่3
อืม
4จังซี่ได้ครับ
อืม
0จังซี่ได้ครับ
เออแม่นอยู่
แต่บางคนว่าสมกลมๆ
เออนั่นแหละแม่ป้า
ก็เป็น 0ครับ
ที่แรกแม่ป้าก็ว่าอันสองส้มนี่ก็สองหน่วย
ครับ
มันก็เป็น20 อ่ะบัดนี้ส้มน่ะก็มา4ว่า3ว่า2พุ่นเด้
ครับ ครับ
บัดนี้เอาแฮ่งหลายก็เลยว่าปึกโอ้ยปูปึกคือสิบ่ได้ดอกซั่นดอก
แต่ที่เพิ่นเว้าย้ำนะครับ ผมได้ยินเพิ่นเว้าย้ำตอนที่เพิ่นเว้าเรื่องอิหยังล่ะ
แต่เพิ่น
ใบผ้าป่าบ้านท่อนบ่
เออ
ได้ยอดเท่าใดเพิ่นสิเว้ามีแต่2 ล้านกับ 200,000
2 ล้าน เออ2 ล้าน2แสน
ครับ ผมว่าโอ้ยสิบ่20บ่คิดไปจังนึงก็ คือจัง20นี่เพิ่นบอก
หรือสิเป็น21คือเลขดังเขา
ครับเลขดัง <laughs> ของอาจารย์ชยานะบ่
เลขมาหนึ่ง แม่น
ครับอาจารย์ชยา 2112มีแฟนคลับหลายคนเขามาถามอยู่ครับว่าอาจารย์ชยาได้ตัวใดนะครับบอกเลยตอนนี้ครับ 2112 ครับผม
12เออ เออ โอ้ มาคอมเมนต์เต็มเลย มาคอมเมนต์เต็มเลย1221น่ะ
ครับ
เอ้ยอาจารย์ชยา1221 ว่ะ
ครับ
คอมเมนต์อัน FC เฮาก็
ไปสืบมาให้แล้ว
รู้จัก เออ
2112ครับ
มีสายรายงาน FC เฮาก็น่ารัก
ครับ นั่นแหละผมก็เลยตีใส่28ตีว่าคือหมู่
ตีใส่ 28ติ
แต่คนอื่น แต่ ไอ้ท่านผู้ชมเพิ่นจะตีเป็นตัวใดเท่านั้นล่ะแฟนคลับนะครับ
ได้ยินคำว่าแรกหน่วย72โลดแล้วแม่ป้าที่ว่าจันทร์2ใบ
ครับ แต่ว่ามันผันเข้ากันกับหวยลุงพรนั่น
บัด มาโอ้27 28คือกัน
ครับ27 28
26เออ 21เพิ่นก็มี
21 พร้อม
แต่ว่าเพิ่นตัดเพิ่นให้เอาแต่28น่ะแม่นบ่
ครับ
เพิ่นชอบตัดให้เอาเดียวๆเลยบ่เปลืองเงินเพิ่นว่า เออ บัดนี้พอเห็นจังซี่แล้วก็ลังเลมาแต่สอง เอาโชคบุญไผบุญมันกะเนาะ
ครับบุญให้บุญมั่นแล้ววันนี้
โชคไผโชคมัน <laughs> สองได้สองมาให้แล้วจะมักสองได้ก็เอาบัดนี้จานสองใบกับส้มสองหน่วยเอาบัดนี้ก็เพิ่นบอกเป็นโตนี่แล้ว70น่ะ
ผม
70 80น่ะ
อ้ายครับว่า780 708เห็นบ่เพิ่นบอกจังไหนแม่ป้าจำได้บ่
เออ เพิ่นบอกเป็นโตเลยเพิ่นบอกว่า70 ก็ว่ามันต่ำก็เอา 80 เออบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าเอา 870 780
นั่นละ ครับ นั่นละครับ ครับ นั่นแหละแปลว่าเพิ่นให้จับสองใส่เด้
เออ บ่
ขันมันต่ำก็เอาสูงตัวเพิ่นว่าสิอันนี้คือความหมายที่ผมคิดเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับ
20 27 28
ครับแมนอันนี้คือเพิ่นว่าขันมันต่ำขันบ่มักต่ำก็เอาสูง
โอ้ เออเออ
เพิ่นบอก
แม่นอยู่คันบ่มักก็ว่าเพิ่นก็ว่า770
ครับ
เออแต่ว่าเพิ่นสิว่า72
นั่นแหละ
เออเพิ่นบอกบ่ตรงหรอก
เพิ่นบ่เว้าตรงดอก
เออเพิ่นว่า70ก็ว่ามันต่ำก็
ครับ
80แล้วก็เอาอัน อิหยังก็เอา780ก็ได้7870ก็ได้เพิ่นว่าความหมายนี่สิเป็น2บ่0ของเพิ่น
แต่ผมคิดว่าเพิ่นสิให้จับใส่สองก็คือขัน20มันต่ำ
เออ
ให้เอา28หรือ27อันนี้คือผมคิดเอง
เออ
ครับ เพิ่นเว้ามาแบบนั้นนะ
เออแต่ว่า
ขันมันต่ำก็เอาสูงไปเพิ่นว่าจั่งซี้ขันบ่มักต่ำเพิ่นว่า
เลขออกมาถูกแน่นอน เลขออกมาถูกแน่นอน <laughs> แต่ 18ถือว่า
<laughs> ครับ พอออกมาจังสิส่วงเพิ่นว่า
<laughs> แต่ว่ามันก็บ่หลาย เออออกมาจังสิส่วงมันว่าเอาท่านผู้ชม จังซี่ล่ะร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดนี้แต่ว่าปริศนาเพิ่นถูกแน่นอนค่ะท่านผู้ชม เออถูกแน่นอนเลยการันตี
จานสองใบ
ขอ
กับส้มสองหน่วย
ขอแต่ว่าตีถูกแต่ว่าข้อสำคัญบางคนสิตีบ่ถูกคือสิบ่ได้
ครับ
เออนี่ล่ะข้อสำคัญแต่ถ้าเลขออกมาเต็มเปี้ยเลย
อันนี้
เออ
ส่วงเลยล่ะเรียกว่า
สวงเลยแล้วฮู้แจ้งเลยแหละ
<laughs> เพิ่นว่า
เนาะ
งวดก่อนนี่เพิ่นให้ลิโพสองขวดบ่แม่นบ่
รีโพสองขวดยกมือขึ้นสอง
ครับ
ยกมือก็ง่ายดิแต่ป่านนั้นคนยังบ่ซื้ออยู่ สิยกมือขึ้นคู่หนึ่ง
ก็ได้บ่กี่คนเองครับได้บ่กี่คนที่
เออ แปลง่ายแต่ว่าคนแปลบ่ถูก
แปลเป็น 22
ยกมือขึ้นสองนิ้วสองคู่ข้างสองข้างยกมือขึ้นสองข้าง
คนแปลเป็น52หลาย
สองนิ้ว อ๋อ
ก็เลยบ่ถือครับ
บ่คิดว่ามันสิ22แม่นเนาะ
ครับบ่คิดว่ามันสิ 22คนคิดว่ามือเพิ่นน่ะ5ยกขึ้นสองนิ้ว
เลขอีหยังสิ 22 เพราะฉะนั้นเฮาซื้อได้ก็คือ20 27 28บ่ ถ้าว่ามันต่ำก็8ไซแม่นบ่เพิ่นว่านะ โอ้ยถูกแล้วค่ะท่านผู้ชม27 28 20 20คือบ่มักแต่เนาะบัดนี้สมสองหน่วยก็สิ20 จานสองใบก็สิ72
20 20ตรงกับของอาจารย์ชัยยาอยู่เฮียนเด้ครับ
บ่
ครับ
บ่จันชยา
อาจารย์ชัยยาอยู่เฮียนบอก20ตัวเดียวเด้อหำเพิ่นว่าบอกผมอ่ะ
จันชยานเฒ่าแม่นบ่ บ่
ครับ
อ้าว จันชยา
ผมก็ยังเอ้าของพ่อลุงคือมาแปลกหมู่แท้ผมว่า
อืม
ครับผมครับผมครับ
โอ้อาจารย์ชยาอยู่เฮียนให้20
ครับให้ 20
กับ 87บ่ อ้าวเข้ากันเด้ กับ87
ครับก็87ครับเพิ่นให้20กับ87
โอ้ตรงกันพอดีเลย
ครับของเพิ่นเขาเต็มๆเนี่ย
อืม
ของพ่อลุงน่ะอาจารย์ชัยยาน่ะ
อืม เออ
แต่คันบ่เขาก็บ่เขาเลยเพิ่นว่า
เออ
บ่เขาจักโตเพิ่นว่าคันเขาก็คือเขาเต็มๆเลยเพิ่นว่า
โอ้เอาท่านผู้ชม
ครับ ก็ต้องลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง
ร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน